อันนี้ก็ทำเป็นกับแกล้มนะครับได้เวลาแล้วก็ เดี๋ยวปรุงไปจวดกันเลย มาอีกแล้วครับท่านได้เวลาเย็นลงก็หา กับแกล้มกลางวันกินกับข้าวตอนเย็นหากับแกล้ม วันนี้เมนูง่ายๆนะครับพอดีผมตุ๋นเนื้อไว้ วันนี้ก็เลยเป็นกับแกล้มง่ายๆเลยเราตุ๋นเนื้อไว้แล้วนะครับ อันนี้วิธีตุ๋นเนื้อนะเดี๋ยวผมใส่ ลิงก์ไว้ให้ผมทำไปแล้วผมทำไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็วันนี้ทำเกาเหลานะครับเป็นกับแกล้มนะครับนี่เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงกันเลยนะไม่เสียเวลาเพราะเวลาเร่งด่วนนะครับ นี่วันนี้เกาเหลาก็จะมี วันนี้ก็จะใช้เป็นไอ้ถั่วงอกกับไอ้ถั่วฝักยาวเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเป็นเกาเกาเหลาสุโขทัยแล้วกันนะครับสุโขทัยจะใช้ถั่วฝักยาวไม่ใช้ผักอื่นนะครับผมมาเดี๋ยวลงมือเลย นี่นี่นี่ตุ๋นเนื้อไว้เปื่อยๆเลยนี่ เลยทำเป็นเกาเหลานะครับ น้ำนี่ก็เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวแหละแต่ไม่ได้กรองไว้ไม่ได้กรองแยกไว้นี่ โอ้โหเห็นไหมเนื้อเตอะเนื้อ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 ตุ๋น เดี๋ยวก็ ไปลวกผักก่อน นี่ผักเราก็จะมาลวกสักนิดนึงก่อนนะครับแต่ถ้าน้ำที่เราตุ๋นร้อนแล้วก็ไม่ต้องลวกก็ได้แต่นี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เลยลวกสักนิดนึง อ่า ไม่ต้องลวกเยอะ ลวกเยอะเดี๋ยวไม่กรอบ นะครับ อ่าแค่นี้พอ นี่แล้วก็เอามาใส่เลย เกาเหลาเกาเหลาสุโขทัยนะครับถ้า ถ้าใครไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว บอกก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยถ้าไม่ใช้ถั่วฝักยาวนะบอกเลยไม่ใช่ของแท้นะครับไม่มีครับสุโขทัยใช้ถั่วฝักยาวอย่างเดียว อันนี้ลวกเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ ตัก ตักเนื้อเราใส่ นี่วันนี้มีลูกชิ้นด้วยอันนี้เป็นอ่ามีแถมลูกชิ้นด้วย นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ตักเนื้อตุ๋นเราลงมาใส่นี่ อือหือ นี่นี่ใส่ลงไป นี่รากผักชีเราก็เอาออกใส่ไว้จะได้หอม นี่พอยังพอแล้วไหมอ่า เสร็จแล้วเราก็ ตักน้ำใส่อันนี้ก็เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวในตัวเลยที่ตุ๋นไว้ คือคลิปนี้จะไม่ได้ตุ๋นให้ดูเพราะว่าผมทำไปแล้วคลิปไม่กี่คลิปก่อนหน้านั้นนะเดี๋ยว ก็ไปหาดูที่ช่องได้เดี๋ยว นี่พริกไทยป่นใส่ลงไปนิดนึง ขาดไม่ได้กระเทียมเจียวนี่ใส่ลงไป อ่าอันนี้ ไชโป๊ะไชโป๊ะใส่ลงไปที่เขาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ อ่า ต้นหอมผักชีโรยลงไปนี่ นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเกาเหลาเนื้อตุ๋นของเรานะครับเกาเหลาเนื้อตุ๋น นี่ ก่อนทานเดี๋ยวเราก็ปรุงรสกันตามชอบอีกทีนึงนะครับ นี่เราก็ปรุงรสด้วยน้ำส้มพริกดอง นี่ก่อนเราไปทาน แล้วแต่ชอบเลยนะอันนี้ผมชอบเปรี้ยวๆหน่อย อ่า พริกป่นนะครับใส่ลงไป ตามชอบ นี่น้ำตาล ใส่ลงไป เพิ่มน้ำปลาสักนิดหน่อย นี่พอ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากัน อืม อืม ชิมรสเอาเองนะครับผมนี่ เสร็จแล้วง่ายๆนะครับเพียงแต่เราตุ๋นเนื้อไว้แค่นั้นเองผมผมทำไว้ ทานกับเส้นอะไรบะหมี่บ้างอะไรบ้างนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวต้องไป จวดนะครับผมวันนี้ก็ฝากกันไว้แค่นี้ได้เวลาไปจวดแล้วไปแล้วครับผม